ดูดวงรายปักษ์ระหว่างวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ราศีกุมภ์ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสาม มีนาคม ทางด้านการงาน คุณต้องระวังว่าจะมีคนทิ้งปัญหา หรือโยนความผิดในเรื่องงานมาให้คุณ ทั้งๆที่ตัวคุณเองอาจไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับสิ่งนั้น นอกจากนี้อาจต้องระวังการโดนพูดจาไม่ดีใส่ หรือการสื่อสารบางอย่างที่ผิดพลาด แล้วคุณดันโดนหางเลขนั้นไปด้วย ทางด้านการเงิน ในช่วงนี้ คุณอาจมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับยานพาหนะ หรือการเดินทางเข้ามา อาจต้องเสียเงินไปกับการซ่อมแซมอะไรใหญ่ๆ โดยที่ไม่ทันตั้งตัว ทางด้านความรักสำหรับคนโสด ในช่วงนี้ คุณมีเกณฑ์ได้เจอคนต่างชาติ หรือคนจากทางไกลเข้ามา แต่ต้องระวังว่าเขาจะมาหลอกให้รัก หรือต้องการผลประโยชน์บางอย่างแล้วจากไป ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ในช่วงนี้คุณต้องระวังคำพูดให้ดี เพราะอีกฝ่ายอาจเก็บไปคิดมาก ทำให้สร้างบาดแผลในใจกัน ทางด้านสุขภาพ ระวังเรื่องลำไส้ หรืออาการท้องเสีย